สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมวันนี้วันที่ 17 พฤศจิกายน 2563 ครับผมนะก็ขออนุญาตนะครับมาอยู่กับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนาะนะครับต้องบอกว่านะครับเป็นสิ่งที่หลายท่านนะตั้งตารอแล้วก็ตั้งใจนะครับที่จะเขาเรียกว่าทำการลงทะเบียนรอบใหม่นี้นะครับแน่นอนครับว่าล่าสุดตอนนี้นะครับในส่วนของกระทรวงการคลังยังไม่ได้นะครับเขาเรียกว่ามาระบุชัดเจนนะครับนะว่าจะมีการลงทะเบียนนะครับรอบใหม่วันไหนนะครับแต่ว่านะครับมีแนวโน้มนะครับที่จะมีการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นเดือนธันวาคมหรือมกราคมนะ2เดือนนี้นะครับผมก็มาติดตามกันแต่สิ่งที่สำคัญครับผมนะวันนี้นะครับรวบรวมรายละเอียดเงื่อนไขสำคัญนะครับพร้อมกับเอกสารที่ต้องเตรียมนะครับรวมไปถึงแบบฟอร์มนะฮะซึ่งท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับใต้คลิปของเรานี่นะไปศึกษาได้เลยนะครับว่ารอบใหม่นี้นะต้องเตรียมข้อมูลอย่างไรนะครับรวมไปถึงนะครับเอกสารที่ต้องกรอกสถานที่ต้องไปสมัครนะครับผมรวบรวมไว้ครบในคลิปนี้เลยเพื่อจะให้ท่านได้เตรียมตัวนะครับรวมไปถึงสิ่งที่สำคัญวันนี้นะครับขออนุญาตที่จะยกตัวอย่างเกี่ยวกับ เงื่อนไขสำคัญ การรับสมัครหรือเกณฑ์นะครับในการรับสมัครของบัตรคนจนรอบใหม่กันนะครับ วันนี้มีคุยกันนะครับอยู่ด้วยกันนะครับ5เรื่องด้วยกันนะเรื่องแรกก็จะเป็นเงื่อนไขการสมัครบัตรคนจนรอบใหม่นะครับเรื่องที่2ก็จะเป็นสถานที่สำหรับลงทะเบียนสมัครบัตรคนจนนะครับหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ประจำปี 6364 นะครับอันที่3หรือข้อที่3ครับจะเป็นเอกสารสำหรับลงทะเบียนสมัครบัตรคนจนรอบใหม่นะครับแล้วก็หัวข้อที่4ครับผมนะจะมีตัวอย่างอย่างที่บอกไปนะครับว่าวิธีคิดการคำนวณรวมไปถึงรายได้สำคัญของผู้ถือบัตรคนจนรอบใหม่เนี่ยมันมีวิธีคิดนะครับหรือคำนวณรายได้อย่างไรนะครับผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันและสุดท้ายขออนุญาตนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับทราบสิทธิ์บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีสิทธิประโยชน์อย่างไรนะครับถ้าเรามีบัตรตรงนี้ต้องบอกว่าล่าสุดนี้นะครับที่เป็นวงเงินนะครับเขาเรียกว่าเพิ่มกำลังซื้อถูกไหมนะครับเป็นโครงการล่าสุดเลยที่บัตรคนจนได้รับอยู่นั่นคือจะเข้านะครับวันที่1นะครับธันวาคมในเดือนหน้านี้อีก500บาทนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นสิ่งที่รวบรวมนะครับเอามาให้กับพวกเราได้รับทราบและเตรียมพร้อมกันและที่สำคัญนะครับมีแบบฟอร์มตัวอย่างแล้วกันเนาะนะครับจริงๆก็เป็นแบบฟอร์มของกระทรวงการคลังเลยที่ได้ให้ไว้นะครับในเขาเรียกว่า เตรียมพร้อมแล้วกันเนาะในเรื่องของเอกสารที่เราจะกรอกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่าช่วงท้ายนะครับว่าแบบฟอร์มนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับการสมัครนะครับบัตรคนจนเนี่ยนะครับมันมีลักษณะอย่างไร นะแล้วก็เดี๋ยวรอยืนยันกับทางด้านของกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งว่าวันไหนที่จะเปิดนะครับชัดเจนนะในรอบของการสมัครนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นั่นเองนะครับ ท่านที่ยังไม่เคยมีบัตรคนจนนะหรือไม่เคยลงทะเบียนบัตรคนจนมาก่อนนะครับก็รัฐบาลนะครับพร้อมที่จะเปิดนะต้องบอกว่านะครับข่าวข้อมูลมาเนี่ยพร้อมมากละนะครับให้กับประชาชนเนี่ยสามารถที่ทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่เนี่ยภายในไตรมาสที่4นะครับหรือนะครับเป็นต้นนะครับปีหน้าอันนี้เดี๋ยวลองดูกันอีกทีหนึ่งนะครับท่านที่สนใจครับสามารถเช็คนะครับวิธีการลงทะเบียนนะครับรอบใหม่นะครับซึ่งมีรายละเอียดนะครับมากๆเลยทีเดียวและที่สำคัญถ้าท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติมและอยากสอบถามครับผมสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการจ่ายเงินได้อันนี้กรณีที่ใครมีแล้วนะครับก็สามารถที่โทรไปที่ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับโทร 02 109 2345 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลาครับ 8.30 น.จนถึงนะครับ 17.30 น.เลยนะครับอันนี้สามารถที่จะสอบถามได้นะครับส่วนใครที่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านก็รอและใจเย็นๆนะครับอย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวมีการเปิดให้แน่นอนนะครับแล้วก็มีวิธีการนะครับในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆซึ่งท่านสามารถมาดูในคลิปนี้แล้วต้องเตรียมพร้อมไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดสิทธิ์นะครับในส่วนของการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั่นเองนะครับ เมื่อเร็วๆที่ผ่านมานี้ครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้ให้ข่าวเวลานี้ครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งตอนแรกนะที่จะเปิดถูกไหมนะครับในลงทะเบียนรอบใหม่นะถ้าเราจำไม่ผิดเนาะตั้งแต่เมษายนถึงพฤษภาคมเนี่ยที่ผ่านมาถูกปะนะครับนั่นคือเป็นสิ่งที่กำหนดและเตรียมพร้อมแล้วเช่นเดียวกันแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับทำให้นะครับซึ่งอาจจะหลายๆอย่างเนาะนะครับแล้วก็ต้องมีโครงการอื่นเข้ามาเพื่อช่วยบรรเทาในเรื่องของช่วงวิกฤตโควิด -19 นี้จึงต้องจำเป็นมีการเลื่อนมานะครับ จนมาเข้าสู่ปัจจุบันนี้นะครับโดยล่าสุดเนี่ยนะครับก็จะมีภาครัฐนะครับซึ่งเตรียมพร้อมนะจริงๆมีเวลาเตรียมพร้อมค่อนข้างเยอะเลยในระบบนี้นะครับเราเชื่อมั่นว่านะครับในเรื่องของการเตรียมพร้อมนี้จะนะตอบสนองให้กับทางด้านของประชาชนที่ต้องการลงทะเบียนนะครับรับบัตรคนจนรอบใหม่ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับอย่างที่บอกไปครับว่าภาครัฐมีความพร้อมที่จะเปิดลงทะเบียนนะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ก็พร้อมที่จะเปิดลงทะเบียนได้ภายในไตรมาสที่4ไหมคือเดือนธันวาคมเนี่ยลุ้นๆกันนิดนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของต้นปีหน้าคือมกรากุมภาอันเนี้ยนะครับยังไม่ได้ชัดจริงๆนะส่วนใครถามเนี่ยนะครับนะก็ยังให้ตัวเลขไม่ได้นะครับในเรื่องของวันที่แต่ให้ข้อมูลได้นะครับว่ามีหลักเกณฑ์มีอะไรนะวันนี้แหละที่บอกไป5ข้อใหญ่ๆที่เราจะมาคุยกันนะมีอะไรบ้างนะครับ เอาละนะครับมาคุยกันต่อเลยนะครับเงื่อนไขสมัครบัตรคนจนรอบใหม่ครับผมนะครับผู้สมัครต้องเป็นคนสัญชาติไทยที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนับตั้งแต่วันที่ลงทะเบียนเนี่ยท่านสามารถจะต้องเช็คนะครับในส่วนของอายุ 18 ปีขึ้นไปนะ ผู้สมัครครับผมนะที่ว่างงานหรือมีรายได้ส่วนบุคคลนะครับไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะครับนี่คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจ ผู้สมัครครับต้องไม่มีทรัพย์สินทางการเงินเช่นเงินฝากธนาคารสลากออมสินสลากธกส. บัตรธนบัตรรัฐบาลและตราสารหนี้อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขเหมือนกันนะครับ ผู้สมัครครับผมถ้ามีทรัพย์สินการเงินดังกล่าวข้างต้นเนี่ยนะจะต้องมีจำนวนรวมทั้งสิ้นไม่เกิน 100,000 บาทเท่านั้นถ้ามีนะครับก็จะไปดูทรัพย์สินกันนิดหนึ่งนะครับผู้สมัครครับต้องนำรายได้ต่อครัวเรือนนำมาประกอบการพิจารณาด้วย นี่เป็นเงื่อนไขใหม่ถูกไหมที่ใครสมัครรอบก่อนๆเนี่ยจะไม่มีเงื่อนไขพวกนี้เข้ามาเนาะนะครับจริงๆก็นะฮะเขาก็กำหนดไว้นะครับแต่ว่าแค่ไม่ได้เอามาใช้เฉยๆนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้ามีรอบใหม่ก็จะใช้นะครับในเรื่องของรายได้ครัวเรือนเข้ามาละเช่นมีของเรามีของภรรยามีของบุตรอะไรเงี้ยนะครับก็คิดรวมกันซึ่งเดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะฮะในช่วงท้ายๆคลิปกันนะครับผู้สมัครนะครับใดมีรถยนต์จะถูกนำมาพิจารณาประกอบหากมีรถยนต์มากกว่านะครับ 2-3 คันเนี่ยถือว่าไม่สมควรได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็โอ้โหนะครับข้อนี้นี่ต้องบอกว่าหลายท่านนี่นะครับก็มีย้อนแย้งเลยนะครับในเรื่องของรถนะครับซึ่งอันนี้เป็นรถยนต์นะครับหากมีรถยนต์มากกว่านะครับ 2-3 คัน ก็ถือว่าไม่สมควรที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะอันนี้เป็นเงื่อนไขหนึ่งนะเราดูดีๆต่อมาครับผู้สมัครครับผมที่มีหรือถือบัตรเครดิตอยู่ในมือใครที่มีบัตรหรือมีเครดิตอยู่ในมือซึ่งแน่นอนว่าทางระบบตรวจสอบเจอแน่นอนเพราะว่าระบบมันถึงกันนะตอนนี้นะครับจะถูกนำมาพิจารณาประกอบเพราะตามปกติคนที่มีบัตรเครดิตตามเงื่อนไขของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย จะต้องมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 15,000 บาทต่อเดือนเท่ากับว่ามีรายได้ต่อปีเกิน 100,000 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งนะครับเอาละนะใครที่นะครับตรวจสอบข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 6 ข้อ 7 7 ข้อนี้แล้วนะครับยังอยู่ในเงื่อนไขท่านก็สบายใจส่วนใครมีบ้างไม่มีบ้างอะไรเงี้ยก็ลองดูกันแล้วกันนะครับเตรียมข้อมูลเตรียมหลักฐานเพื่อเอาไปประกอบการยื่นนะถ้ามีการเปิดสมัครนะครับในรอบใหม่นี้นะครับท่านเตรียมพร้อมไว้นี่คือเงื่อนไขสำคัญด่านแรกท่านต้องเช็คตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ต่อมาครับผมนะครับการเพิ่มเติมจากทางกระทรวงการคลังระบุว่านะฮะจะมีการปรับคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เนี่ยนะครับเพิ่มเติมคือจะพิจารณาจากรายได้รวมทั้งครอบครัวหารด้วยจำนวนคนสมาชิกในครอบครัวซึ่งต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะครับผมโดยเกณฑ์การพิจารณารูปแบบใหม่นี้ออกมานะครับเพื่อแก้ไขปัญหาและป้องกันผู้ที่ไม่มีรายได้หรือรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนดนะครับแต่มีฐานะทางบ้านและครอบครัวดีเนื่องจากได้รับการเลี้ยงดูจากลูกหลานนะหรือบุคคลอื่นในครอบครัวครับเพื่อที่จะได้รับว่าใครจนจริงใครจนไม่จริงสำหรับผู้ถือบัตรนะครับสวัสดิการอยู่แล้วจะได้รับสวัสดิการขั้นพื้นฐานจากบัตรอย่างต่อเนื่องเช่นค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าอุปริโภคและบริโภคค่าใช้จ่ายในการเดินทางและค่าก๊าซหุงต้มโดยกระทรวงการคลังครับได้ของงบประมาณในปีงบประมาณ 2564 คือปีหน้าเนี่ยครับไว้เรียบร้อยแล้วดังนั้นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้รับสิทธิ์ดังกล่าวนะครับผมนี่คือเป็นข้อมูลเพิ่มเติมจากกระทรวงการคลังซึ่งแน่นอนว่าสิ่งสำคัญคือคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนรอบใหม่นี้จากข้อมูลเบื้องต้นจะมีการลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเปิดนะครับคนที่ยังไม่เคยลงหรือคนที่ถือบัตรสวัสดิการประจำอยู่แล้วและสำคัญกว่านั้นคือจะพิจารณานะครับจากรายได้รวมทั้งครอบครัวครับผมหารด้วยจำนวนสมาชิกครอบครัวนะครับซึ่งต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับปัจจุบันนะครับประมาณ24 กว่าล้านคนเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าคัดกรองไปแล้วนะครับผลจะออกมาเป็นอย่างไรแล้วก็นะครับผมนะจำนวนใหม่ที่จะเข้าไปเติมเนี่ยได้อีกโควต้าเท่าไหร่นะครับผมนะตัวเลขพวกนี้ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตใครที่นะครับเขาเรียกว่าติดตามอยู่นะมาติดตามเราไว้ครับผมเดี๋ยวจะเจาะลึกให้ในคลิปนะครับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเราจะหาข้อมูลให้ท่านอย่างละเอียดเลยนะครับ ถ้ามีเปิดนะครับในส่วนของบัตรสวัสดิการรอบใหม่นะครับจะมีสถานที่สำหรับลงทะเบียนสมัครเนี่ยได้ที่ไหนบ้างนะครับผมหากรัฐบาลกำหนดวันนะครับซึ่งรอลุ้นอยู่นะครับเราก็เดี๋ยวติดตามให้อย่างต่อเนื่องครับหากทางรัฐบาลกำหนดวันลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ภายในไตรมาสที่4นะครับก็คือเดือนธันวาแล้วกันเนาะนะครับโฟกัสไปที่เดือนธันวาหรือมกรากุมภาในปีหน้า ท่านสามารถนะครับที่สนใจแล้วกันเนาะนะครับที่ไปสมัครเนี่ยท่านสามารถเดินทางไปสมัครได้ตามสถานที่ดังนี้นะครับมีที่ไหนบ้างครับผมธนาคารออมสินครับทุกสาขาทั่วประเทศนะธนาคารกรุงไทยนะครับทุกสาขาเช่นเดียวกันธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรทุกสาขาทั่วประเทศสำนักงานคลังจังหวัด76จังหวัดครับหรือสำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร50เขตฮะนี่คือเป็นสถานที่ ท่านลองศึกษาและดูเนาะเขาเรียกว่านะเส้นทางแล้วกันเนาะที่จะไปแล้วก็สถานที่ตั้งดังกล่าวมันอยู่ที่ไหน นะครับผมนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับแต่ว่าอย่างนี้ครับผมนะข่าวมาแว่วๆนิดนึงนะฮะว่าเอ๊ะมันอาจจะมีระบบนะครับที่ต้องบอกว่า new normal นะครับที่ไม่อยากให้ทุกท่านเนี่ยไปเขาเรียกว่าสถานที่อาจจะมีระบบออนไลน์นะครับหรือผ่านนะครับระบบออนไลน์นะครับที่จะให้พวกเราเข้าไปในเว็บไซต์นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกซึ่งต้องบอกว่าแนวโน้มปัจจุบันเนี่ยนะครับผมทางด้านของกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับมีนะฮะในเรื่องของเครื่องมือพวกนี้นะครับอยู่แล้วอยู่ที่ว่าท่านจะประยุกต์ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดหรือเปล่านะอาจจะมีการนะครับยื่นแบบออนไลน์เนาะนะเหมือนเขาเรียกว่าโครงการล่าสุดซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอันมากเลยก็คือโครงการคนละครึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับพวกเรานะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะนะครับถ้ายังไงก็แล้วแต่ก็ขออนุญาตให้ท่านนะครับรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับอันนี้เป็นสถานที่สำหรับลงทะเบียนนะครับ ต่อมาครับผมนะสิ่งที่ทุกท่านจะต้องเตรียมนะครับในการสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับเอกสารสำคัญที่จะต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะครับมาดูกันเลยนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับเอกสารนะครับจะมีบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับของผู้ลงทะเบียนแบบสมาร์ทการ์ดนะใครเป็นบัตรรุ่นเก่านะครับทำใหม่นะครับเตรียมรอได้เลยเนื่องจากระบบจะต้องอัปเดตนะฮะเป็นแบบสมาร์ทการ์ดคือเป็นบัตรประชาชนรุ่นใหม่นะครับเพื่อจะได้เขาเรียกว่าอัปเดตข้อมูลในฐานทะเบียนของท่านนะครับผมนี่คือสำคัญอันแรกนะครับบัตรประชาชนตัวจริงนะครับผู้ลงทะเบียนเป็นแบบสมาร์ทการ์ดนะ ข้อที่2ครับผมสำเนาทะเบียนบ้านครับข้อที่3นะสำเนาหน้าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ลงทะเบียนนะครับสำเนาบัตรประชาชนผู้รับอุปการะอันนี้ถ้ามี ใบมอบอำนาจกรณีที่ตัวเองมาไม่ได้อันนี้คือกรณีที่บางทีผู้สูงอายุนะครับก็คือท่านมีสิทธิ์นั่นแหละแต่ว่าท่านเนี่ยนะครับไม่สะดวกที่จะเดินทางมานะอันนี้เราจะต้องเตรียมนะครับเอกสารใบมอบอำนาจนะในกรณีที่ให้ลูกให้หลานนะครับมาทำเรื่องแทนนะครับ บัตรประชาชนผู้รับมอบอำนาจเตรียมให้พร้อมนะครับสำเนาบัตรประจำตัวผู้พิการอันนี้ถ้ามีนะครับสำเนาเอกสารลงทะเบียนนะครับว่าเป็นเกษตรกรอันนี้ถ้ามีต้องเตรียมครับใบรับรองแพทย์อันนี้ต้องมีเลยสำเนาหน้าบัญชีนะครับเงินฝากธนาคารของผู้ดูแลวงเล็บกรณีผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นี่คือเป็นเอกสารนะทุกท่านนะเตรียมพร้อมไว้ไม่ใช่ว่านะครับถึงวันแล้วยังไปหาอยู่ว่าเอกสารอะไรล่ะที่ต้องเตรียมนู่นนี่นั่นโอ้ใช้เวลา คุณก็น่าจะพลาดสิ่งพวกนี้ไปเพราะฉะนั้นท่านสามารถเตรียมพวกนี้ไว้รอได้เลยถ้าท่านต้องการที่จะสมัครนะครับเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้นะครับเอาละต่อไปนี่ก็เป็นหน้าตานะครับบัตรสวัสดิการนะครับที่ผ่านมาเนาะซึ่งก็เป็นสมาร์ทการ์ดที่มีนะครับเขาเรียกว่ารายละเอียดข้อมูลนะครับเกี่ยวกับหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวลองดูว่านะครับรุ่นใหม่นะจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรใช้ไรกว่าเดิมไหมนะครับใช้ง่ายกว่าเดิมไหมนะครับเนื่องจากบัตรตัวนี้เนี่ยพวกเราครับมันโอ้โหสิปาถะนะต้องว่ารวมทุกอย่างแล้วมั้งนะครับมีเยอะมากๆที่อยู่ในบัตรนี้ใครมีก็คุ้มอ่ะนะครับแล้วปัจจุบันนี้เข้าร่วมในเรื่องของการรักษาด้วยโอ้ยครบเลยนะครับแน่นอนว่าสังคมไร้เงินสดนะครับปีหน้าเนี่ยท่านจะได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นแหละนะครับปีนี้เนี่ยนะครับท่านก็จะได้เห็นว่าโอ้นะครับว่านะฮะเวลาเราไปซื้อของนะครับใช้ชีวิตในประจำวันของเราเนี่ย ก็ไม่ได้ใช้เงินแล้วนะครับก็ไม่ได้ใช้เงินสดแล้วนะครับเราใช้บัตรนะครับผ่านแอปพลิเคชันถือโทรศัพท์ไปมือเดียวนะครับมีแอปพลิเคชันเราก็ไปจ่ายผ่านแอปพลิเคชันได้ละเห็นไหมฮะนี่คือสิ่งที่นะครับเขาเรียกว่าเป็นสังคมไร้เงินสดซึ่งก็มานะครับแทนที่เงินสดกันละไม่ต้องไปถือเงินสดแล้วปัจจุบันนี้นะครับเอาโทรศัพท์เครื่องเดียวนี่แหละนะครับไปแล้วก็ไปทำการจับจ่ายใช้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ต่อมาครับผมมาดูสิทธิประโยชน์ผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสักนิดหนึ่งนะฮะท่านที่ถือบัตรคนจนนะครับหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านจะได้รับเงินสนับสนุนจากภาครัฐบาลในส่วนของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับนะครับอุปริโภคและบริโภคซึ่งล่าสุดอย่างที่เราแจ้งไปนะครับเป็นการกระตุ้นเนาะเกี่ยวกับการใช้ช่วงไตรมาสสุดท้ายคือการเพิ่มกำลังซื้อนะครับให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจากเดิมได้200 300นะครับผมก็เพิ่มให้อีก500เป็น700และ800นะครับผมทั้ง2กลุ่มที่เราแบ่งปันไปนี้นะครับขึ้นอยู่กับว่าฐานเงินเดือนของท่านเป็นอย่างไรนะก็แสดงความดีใจด้วยนะครับเดือนธันวาคมนะครับเข้าวันที่1เลยใครที่ได้200ก็บวก500เป็น700ใครที่ได้300ก็บวกอีก500เป็น800 บาทในวันที่1ธันวาคมนะท่านก็ไปสามารถที่จะใช้สิทธิ์นะครับตรงนี้ได้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับและใช้ไม่จบนะครับในเดือนธันวาคมในส่วนของ700หรือ800เนี่ยมันไม่ทบไปให้นะเพราะฉะนั้นต้องใช้นะครับให้มันจบภายในเดือนนั้นๆนะครับผมส่วนเดือนนี้พฤศจิกายนท่านก็ใช้ให้หมดนะจริงๆต้องบอกว่า นะครับไม่พอนะไม่พอดีกว่านะใช้คำนี้นะครับเอาละไปดูกันนะฮะในส่วนของการใช้จ่ายเกี่ยวกับอุปริโภคและบริโภคเช่นค่าน้ำประปานะค่าไฟ และนะครับส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะต่อคนโดยนะครับรายละเอียดซึ่งมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับในการได้รับนะครับค่าซื้อสินค้าอุปริโภคและบริโภคที่จำเป็นเนี่ยนะฮะสินค้าเพื่อการศึกษาจากร้านธงฟ้าประชารัฐ200ถึง300 บาทต่อเดือนอันนี้คือเป็น2กลุ่มที่บอกไปเนาะนะครับขึ้นอยู่กับว่ารายได้ของท่านอยู่ในกลุ่มไหนนะครับอันนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ครับเงินจะเข้านะครับวันที่นะครับ1ของทุกเดือนนะโดยประมาณนะฮะโดยประมาณนะครับข้อที่2ครับได้รับเงินค่าเดินทางนะครับโดยรถโดยสารสาธารณะนะฮะอันนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดนะครับมาได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปครับผมได้รับค่าน้ำ100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนโดยเราจะต้องออกไปก่อนนะครับในการจ่ายเนาะแล้วเงินเนี่ยจะโอนเข้ามาในช่วงของกลางเดือนนั้นๆนะครับ ข้อที่4ครับผมได้รับเงินค่าไฟ230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนเหมือนกันโดยเราจะต้องออกก่อนเหมือนกันนะครับแล้วจะโอนเข้ามาให้เราช่วงกลางเดือนเช่นเดียวกันอันนี้2สิ่งนี้นะครับก็คือค่าน้ำและค่าไฟเนี่ยสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับผมนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้เนาะค่าไฟใช่ไหมนะครับในส่วนของทางด้านของการไฟฟ้าก็มีเปิดให้ลงทะเบียนนะครับท่านนะท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในช่องของเราได้นะครับว่ามันมีรายละเอียดในเรื่องของการนะครับเขาเรียกว่าลงทะเบียนอย่างไรนะครับเกี่ยวกับได้ส่วนลดนะครับพวกนี้นะครับ ข้อต่อมาครับผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนครับผมได้รับเงิน50 บาทถึง100 บาทตามเกณฑ์รายได้เงินเข้าประมาณ15นะหรือเขาเรียกว่าประมาณกลางเดือนนะครับส่วนเกณฑ์นะครับก็คือผู้สูงอายุที่มีรายได้0 ถึง 30,000 บาทต่อปีนะครับผมจะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ100 บาทผู้สูงอายุรายได้ 31,000 ถึง 100,000 บาทจะได้รับความช่วยเหลือเดือนละ50 บาทครับผมนะครับต่อมาครับเงินพิเศษเพิ่ม500 บาทสำหรับซื้อนะครับสินค้าอุปโภคและบริโภคอันนี้เป็นระยะชั่วคราวนะ จะจบภายในเดือนธันวานี้ครับท่านนะครับรายละเอียดอย่างที่บอกไปครับว่าเดือนละ500 3 เดือนนะครับก็คือ 1,500 บาทนั่นเองนะครับเป็นเงินพิเศษนะครับเพื่อเพิ่มกำลังซื้อให้กับเราเนี่ยดำรงชีวิตเนาะหรือเขาเรียกว่าใช้จ่ายนะครับซึ่งทางด้านของคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยเขาก็ได้โครงการคนละครึ่งไปนะส่วนคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้โครงการเพิ่มกำลังซื้อตัวนี้แหละนะครับผมอันนี้คือเป็นคร่าวๆแล้วกันเนาะที่เอามาแบ่งปันให้กับพวกเราได้รับทราบข้อมูลกันนะครับเอาละไฮไลท์สำคัญและหัวใจสำคัญที่ท่านต้องรู้นะครับวิธีการคำนวณรายได้สำหรับผู้ที่จะสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หรือบัตรคนจนรอบใหม่นี้นะครับมีวิธีการคำนวณอย่างไรทุกท่านสามารถคำนวณตามได้เลยนะครับเอากระดาษมาเอาปากกามาเขียนได้เลยนะครับตัวอย่างครับผมครอบครัว A นะ มีสมาชิกในครอบครัวเนี่ยจำนวน4คนนะพวกเราครับผู้เป็นพ่อนะครับสามารถหารายได้นะครับต่อปีนะ 400,000 บาทนะครับส่วนคนอื่นในครอบครัวไม่มีรายได้เลยนะครับซึ่งมีเสาหลักอยู่คนเดียวนะครับก็คือคุณพ่อนะครับรายได้เขาเนี่ยนะครับหามาแล้วนะครับก็คือได้สุทธิเลยคือ 400,000 นะครับบาทต่อปีนะครับวิธีการคิดคืออย่างนี้ฮะ ก็เอารายได้พ่อเนี่ยนะครับ 400,000 บาทนะครับหารด้วยจำนวนสมาชิกในครัวเรือนเนี่ยนะฮะจำนวนเท่าไหร่ครับ4ท่านเพราะฉะนั้นเอา 400,000 ตั้งหารด้วย4นะครับก็จะได้ 100,000 บาท ย่อมเท่ากับว่าครอบครัว A เนี่ยมีสิทธิ์ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ พวกเราครับโอ้นะสุดยอดนะครับผมว่ามันก็เป็นวิธีการคิดที่น่าสนใจเลยนะครับเนื่องจากเนาะนะครับมันก็ให้พวกเราเห็นภาพวิธีการคำนวณนะแบบนี้ก่อนนะครับนี้เป็นตัวอย่างแรกนะฮะตัวอย่างที่1นะครับมาดูตัวอย่างต่อไปครับผมน่าสนใจมากยกตัวอย่างที่2ครอบครัว B บ้างซึ่งมีสมาชิกนะครับในครอบครัวจำนวน4ท่านเหมือนกันนะครอบครัวนี้มี4ท่านเหมือนกัน ผู้เป็นพ่อครับสามารถหารายได้นะครับต่อปีเนี่ยนะครับอยู่ที่ 200,000 บาท ลูกชายนะครับผมสามารถหารายได้นะครับ 300,000 บาทต่อปีเอาละมาดูวิธีคิดครับก็คือรายได้พ่อและลูกถูกไหมเพราะว่ามี2คนนะที่หารายได้ได้ซึ่งก็เอารวมกันเลยคืออะไรครับ 200,000 ของคุณพ่อบวก 300,000 ของคุณลูกรวมแล้ว 500,000 ถูกไหมหารด้วยจำนวนสมาชิกในครอบครัวซึ่งนะครับครอบครัว B เนี่ยมีด้วยกัน4ท่าน 500,000 ตั้งหารด้วย4ก็จะตกอยู่ที่ 125,000 บาท ย่อมเท่ากับว่าครอบครัว B ไม่มีสิทธิ์นะฮะที่จะได้รับนะครับบัตรสวัสดิการรอบใหม่นี้นะนี่คือเป็นตัวอย่างนะครับท่านนะครับเพียงแค่ประกอบการนะครับแสดงให้ท่านเห็นภาพว่าถ้ากรณีนะครับในส่วนของการสมัครนะครับบัตรสวัสดิการรอบใหม่นี้โดยการใช้นะครับสมาชิกหรือเขาเรียกเงินรายได้ครอบครัวเนี่ยมาหารแบบนี้แล้วผลจะเป็นอย่างไรถ้าเกิน 100,000 บาทไปจะไม่มีสิทธิ์นะครับในการขอบัตรสวัสดิการแห่งรัฐส่วนต่ำกว่าแสนท่านมีสิทธิ์นะครับขอหรือลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้แน่นอนครับผมนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังระบุว่าด้วยเกณฑ์การพิจารณารูปแบบใหม่นั้นทำให้แก้ปัญหาผู้ที่มีรายได้หรือรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนดแต่กลับมีฐานะดีนะครับเนื่องจากได้รับการเลี้ยงดูจากลูกหลานหรือบุคคลอื่นในครอบครัวนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านรับทราบนะครับผมอาจเห็นด้วยไม่เห็นด้วยประการใดก็มาพิมพ์ใต้คลิปกันนะครับผมแบ่งปันความคิดเห็นท่านผมเชื่อว่าข้อมูลนะครับในคลิปเราเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับกระทรวงการคลังได้เข้ามาเอาไป ศึกษาเพิ่มเติมครับก่อนที่จะมีการเปิดนะครับอย่างเป็นทางการแล้วกันเนาะนะครับในการเปิดให้กับทุกท่านนะครับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั่นเองนะครับเอาละสุดท้ายแล้วนะครับมาดูแบบฟอร์มนะฮะตัวอย่างกันสักนิดหนึ่งเขาเรียกว่าแบบฟอร์มการลงทะเบียนนะครับเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งรายละเอียดนะครับผมก็มีกรอกเยอะละเอียดมากนะครับพวกเราครับเช่นวันเดือนปีลงทะเบียนวันไหนเลขบัตรประชาชนถูกไหมคำนำหน้านะครับเหมือนกันครับนางนายนะนางสาวนะครับผมแล้วก็ชื่อนามสกุลวันเดือนปีนะครับวันเดือนปีเกิด ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ครับผมตามทะเบียนบ้านไหมหรือนะครับแตกต่างไปจากทะเบียนบ้านก็กรอกรายละเอียดให้ชัดเจน ช่องทางที่ต้องการให้ติดต่อครับผมนะมีโทรศัพท์บ้านโทรศัพท์ที่ทำงานโทรศัพท์มือถืออีเมลกรอกรายละเอียดนะครับสถานะนะครับการสมรสก็บอกไปนะครับสิ่งสำคัญเห็นไหมบุตรที่นะครับอายุไม่เกิน18ปีจำนวนกี่คนอันนี้ให้รายละเอียดนะครับของครัวเรือนด้วยสภาพความเป็นอยู่เป็นอย่างไรนะครับสามารถเลือกได้นะครับมีที่อยู่เป็นของตัวเองไหมนะครับหรืออาศัยอยู่กับครอบครัวหรือผู้อื่นชาวบ้านหรือนะครับยังไงก็แล้วแต่ก็รายละเอียดไปสถานภาพในครอบครัวนะครับเราเป็นใคร รายได้ทั้งสิ้นนะในปีอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะอันเก่าที่เขาเรียกว่าใช้มาละนะครับแต่ว่านะครับรูปแบบแบบฟอร์มไม่ได้ต่างกันมากพวกเราครับมีการปรับให้มันอัปเดตมากขึ้นแค่นั้นเองเนาะนะครับอาชีพการทำงานนะครับนะมีอาชีพอะไรก็ใส่ไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทรัพย์สินนี่นะครับทรัพย์สินที่ตนเองเป็นเจ้าของครับผมนะจะมีที่ดินสิ่งปลูกสร้างมีไหมรถยนต์นะรถจักรยานยนต์มีหรือไม่มีทรัพย์สินทางด้านของการเงินต่างๆนะที่เราบอกไปว่าเงินฝากทางธนาคารสลากออมสินสลากธกส.นะครับหรือธนบัตรตราสารหนี้นะครับหรือหุ้นสามัญอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ก็ใส่รายละเอียดไปนะครับทุกท่านนะนี่คือเป็นรายละเอียดนะครับหนี้สินณวันที่ลงทะเบียนเรามีเงินกู้อะไรไหมนะครับนอกระบบในระบบนะครับหนี้บัตรเครดิตนะครับหนี้เพื่อการศึกษานะฮะหนี้เพื่อการเกษตรประกอบธุรกิจจำนวนหนี้เพื่ออุปโภคหรือบริโภคอื่นหนี้เพื่อซื้อบ้านหรือที่ดินนะฮะใส่รายละเอียดให้ครบระบบสวัสดิการนะครับด้านสุขภาพนะครับที่ได้รับในปัจจุบันมีไหมเช่นกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติบัตรทองกองทุนประกันสังคมมีไหมนะครับแล้วก็รับรองเนาะรายละเอียดซึ่งข้าพเจ้านะครับได้ลงรายชื่ออันนี้ก็กรอกให้ละเอียดเรียบร้อยนะครับนะอันนี้คือเป็นสิ่งที่นำมาแบ่งปันนะครับให้กับทุกท่านรับทราบข้อมูลก่อนนะครับผมแบบฟอร์มผมจะเอาไว้ใต้คลิปแล้วกันนะทุกท่านใครที่เข้ามาดูก็ถ้าอยากจะโหลดไปเพื่อจะศึกษาและเตรียมพร้อมรายละเอียดของเอกสารดังกล่าวแล้วท่านสามารถเข้าลิงก์ใต้คลิปของเราได้แล้วกันเนาะนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการรวบรวมแล้วก็เอามาสรุปนะครับอยากให้กับทุกท่านได้เตรียมตัวแล้วก็ได้ตรวจเช็ค เงื่อนไขต่างๆ รวมไปถึงนะครับในเรื่องของเอกสารที่จะต้องเตรียม เอกสารที่จะต้องกรอกประมาณไหนนะครับคงไม่แตกต่างจากนี้มากนักนะครับก็คงน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านได้เห็นภาพตามที่เราได้แบ่งปันไปนี้นะครับผมเอาละนะครับผมก็ขออนุญาตสรุปนะครับในเรื่องของการเตรียมพร้อมของนะครับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่นี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe หรือติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผมและที่สำคัญกว่านั้นท่านอย่าลืมกดกระดิ่งท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราครับเสิร์ฟถึงมือถือหน้าจอของท่านอย่างละเอียดและสามารถศึกษาและทำตามได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นะครับตอบสนองให้ท่านได้อย่างรวดเร็วนั่นเองครับผมวันนี้นะครับผมช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านมีความสุขครับผมสวัสดีครับ